วันนี้ไม่ได้เป็นการสร้างรถหรือเครื่องบินแต่เป็นการสร้างเรือนั่นเองวู้ฮู้ จะเป็นยังไงแล้วก่อนจะไปรับชมอย่าลืมตั้งใจรับชมกันด้วยนะเรามาสร้างเรือดำน้ำกันดีกว่าแล้วก็ลุยไปให้ไกลที่สุดกันเลยใช่แล้วล่ะเด็กน้อยฉันก็อยู่ตรงไหล่แกนะเดี๋ยวเราจะลุยไปด้วยกันนะฉันสตีฟเองยินดีที่รู้จักนะเด็กน้อยเดี๋ยวเลยครับเตรียมตัวเลยมาถึงปุ๊บเราก็ต้องเริ่มต้นโดยการลุยแบบนี้เลยนั่นเองนี่แบบนี้เลย เรือเราเป็นอย่างนี้นั่นเองนะครับแบบนี้เลยชึบมีกล่องเหล็กตรงนี้ด้วยไม่ใช่กล่องเหล็กไอ้ง้อใช่แล้วไม่ใช่กล่องเหล็กแต่เป็นที่เพิ่มเทอร์โบนั่นเองนี้เราจะได้ไปไกลขึ้นแล้วก็จะมีเงินนั่นเองวู้ฮู้ ลุยกันเลยน้ำมันเชื้อเพลิงเราใกล้จะหมดแล้วตอนนี้เรามาได้ไกลอยู่ประมาณ สี่ร้อย ห้าร้อย เมตรนะเนี่ยโอ้โหยังแจ๋วเลยห้าร้อยห้าสิบเมตรอย่างต่ำโอ้โหแจ๋วมากแล้วก็ดุมเรียบร้อยระเบิดไปเลยนี่ได้เงินมาเก้าร้อยแปดสิบสามบาทนั่นเอง เดี๋ยวเรามาแต่งเติมเรือเราดีกว่านี่ต้องซื้อทุ่นบล็อกอากาศก่อนเลยอุ้ยหนึ่งพันห้าร้อยแพงจังนี่ซื้อน้ำมันเชื้อเพลิง ซื้อน้ำมันเชื้อเพลิงไว้เยอะนะครับนี่แล้วก็ไนโต ไนโตแพงมากไม่เอาแล้วเราก็ซื้ออุ้ยเครื่องยนต์ หนึ่งพันห้าร้อย โอ้ยเครื่องยนต์นี้ยังแพงอะดิแต่ไม่เป็นไรเราซื้อบล็อกดีกว่าซื้อบล็อกเพื่อที่จะโหดกว่าเดิมเรือเราจะได้ลำใหญ่นั่นเองนี่พอเราซื้อบล็อกแล้วเรือเราจะลำใหญ่นะครับปึ๊บบล็อกรอบล็อกรอบล็อก ชึบแล้วก็น้ำมันเชื้อเพลิงก่อนเลยจังหวะนี้ อันนี้เป็นบล็อกที่ดีเหรอบล็อกที่ดีไม่เอานะครับบล็อกธรรมดาก็ใช้ได้เหมือนกันนะครับน้ำมันเชื้อเพลิงแบบนี้นี่เราสอยน้ำมันเชื้อเพลิงมาเยอะมากตอนนี้โอ้โห อย่างเอานี่แล้วเราก็ซื้อบล็อกมาครับบล็อกราคาเริ่มแพงขึ้นครับตอนนี้เงินเราเริ่มหมดละมาเราเริ่ม เริ่มที่จะประกอบเรือกันดีกว่านะครับเรือเราจะต้องเป็นเรือโมบิดิกดีโมบิดิกเลยเรือวานนั่นเองนี่เป็นเรือวานตอนนี้แต่งเติมแค่นี้ก่อนนะครับเพราะยังมีเงินน้อยอยู่โอเคนี่เราติดตั้งน้ำมันก่อนเพราะเราสอยน้ำมันมาเยอะมาก แล้วเราก็ใส่น้ำมันไปเลยจังหวะนี้ดีได้น้ำมันมาแล้ว ได้น้ำมันมาอย่างแจ๋วนี่ตอนนี้เราน่าจะบินไปได้ไกลกว่าเดิมนะครับใช่แล้วล่ะน่าจะแล่นเรือไปได้ไกลกว่าเดิมนะแต่ดูเหมือนจะจมโอ้น้ำหนักมันหนักเกินไปทุกคน หูยเรือลำนี้ยังไงล่ะเนี่ยน้ำหนักเบา เบาสบายเกินไปแต่ไม่เป็นไรเราได้บล็อกอากาศฟรีละ นี่ได้บล็อกมาก็หมายความว่าอาจจะช่วยเพิ่มน้ำหนักให้มันแบบ balance ขึ้นมาดีขึ้นนะครับนี่เราลองใส่ไปหนึ่งจุดละลองดูลอยเลยแต่ก็จมอยู่ดีดูดิหูยหนักน้ำมันเครื่องแน่เลยอะ เราต้องถอดออกบ้างแล้ว เดี๋ยวเราลบออกก่อนดีกว่า ชึบ ลบ ดี ลบก่อน ชึบชึบชึบลบออกให้หมด ลบออกให้หมด เรือโมบีดิกเราอย่างแจ๋ว เราจะต้องสร้างใหม่ขึ้นมานั่นเอง ชึบ เดี๋ยวเราสร้างบล็อกก่อน นี่บล็อกก่อน เรือแบบสี่เหลี่ยม นี่เรือสี่เหลี่ยมเรา ชึบ สร้างบล็อกขึ้นมา สร้างบล็อกขึ้นมาแบบนี้ แล้วก็ทุ่นน้ำหนัก ทุ่นน้ำหนัก ทุ่นอากาศก็ต้องเอาไว้ด้านข้างแบบนี้ เพื่อที่จะทำให้เรือเรานั้นลอยได้นั่นเอง นี่แล้วก็มีเครื่องยนต์ เครื่องยนต์ติดท้ายลำเรือดีกว่า เครื่องยนต์ติดท้ายลำแบบนี้ นี่ แล้วเราก็สร้างชึบน้ำมันเชื้อเพลิงแบบนี้ น้ำมันเชื้อเพลิงอาจจะเยอะเกินไปหรือเปล่านะ ถ้ามันเยอะเกินไปเดี๋ยวเราค่อยลบออกนะครับ เดี๋ยวลองดูรอบนี้ก่อน ชึบมา แล้วก็จมเหมือนเดิมหรือเปล่า จมเหมือนเดิมมาดิ มันหนักน้ำมันเชื้อเพลิงหรือเปล่านะ หรือหนักบล็อกกันแน่นะเนี่ย หรือว่าเราจะต้องลองลบออกก่อน ลบบล็อกออกดีไหม ลบบล็อกออกดีกว่า ใช่แล้วล่ะ เราต้องลองลบบล็อกออกก่อนนะเด็กน้อย ได้เลย เพราะบล็อกเราบางทีมันอาจจะใหญ่โตเกินไปนะครับ มันเลยทำให้เครื่องเรานั้นบินไม่ขึ้นนั่นเอง โหย เรือดำน้ำเราจมได้ไงล่ะเนี่ย อุตส่าห์ตั้งใจสร้างอย่างงดงาม ลองเป็นแบบนี้ดู ใส่น้ำมันก่อน ใส่น้ำมันเชื้อเพลิงก่อน ใส่น้ำมันสักสามอัน ลองดู แบบนี้ แล้วก็ไป อู้นี่ลอยแล้วนี่ วู้ฮู้ ลอยอย่างแจ๋ว แล้วก็ได้เชื้อเพลิงขึ้นมาเยอะขึ้นนะครับ จังหวะนี้ แล้วก็พุ่งไปตรงนี้ วู้ฮู้ แบบนี้เลยนี่ แจ๋วสุด โอ้โห แต่ก็ค่อยจมลงมาละ ค่อยๆจมละ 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 แต่ก็ยังลอยได้อยู่อะดิ แล้วก็ล่วงเลย เพราะว่ามันจมนะครับ ได้เงินมาแปดร้อยบาท แปดร้อยบาทเพียงพอที่จะซื้อบล็อกนี้ไหม ซื้อเลย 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 เครื่องทุ่นน้ำหนักให้มันลอยนั่นเอง ชึบ ซื้อเลย สามร้อยนั่นเอง นี่ ตอนนี้เรามีปัจจัยเพิ่มขึ้นมาละ แล้วเราก็สร้างเลยจังหวะนี้ สร้างเลย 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 นี่ แล้วก็ใส่น้ำมัน น้ำมันอาจจะทำให้เครื่องหนักหรือเปล่า ลองแค่นี้ก็ดูก่อน ไปแล้วจ้า ไปแล้วจ้า เป็นไงล่ะ ลอยด้วยดูดิ หูย อย่างเอา อย่างเอาครับ จังหวะนี้ เตรียมตัว ปู๊ฮู้ หูย โอ้โห แรงสุด แรงนะเนี่ย แรงนะเนี่ย เป็นเล่นไปนะ เป็นเล่นไปนะ นี่ แล้วก็ลอยจังหวะนี้ แสดงว่าบล็อกที่เป็นสีดำๆล้อมรอบนี่ก็คือช่วยทำให้เราแบบลอยตัวขึ้นนะครับ นี่ และตอนนี้เรามีน้ำมันเชื้อเพลิงแล้วก็ไปไกลกว่าที่เราเคยมาทุกครั้งแล้วตอนนี้ อย่างแจ๋วเลย วู้ฮู้ สุดยอดไปเลย ใช่แล้วล่ะเด็กน้อย ใครที่ดูถึงตอนนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน ใช่แล้วครับ นี่เลยเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางเรานะครับ นี่เลยคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับทุกคน อุ้ยเพื่อนแซงหน้าเลยโอ้ยเรือแรงมากอะดิ อย่างแรง แต่ไม่เป็นไรนะครับ เพราะน้ำมันเชื้อเพลิงเราเริ่มหมดแล้วตอนนี้ เดี๋ยวเดี๋ยวเราประกอบขึ้นมาใหม่ เพราะตอนนี้เราได้สูตรในการสร้างเรือขึ้นมาแล้ว โดยการที่เราใช้บล็อกมากเกินไปก็จะทำให้เรานั้นจมนั่นเอง นี่เราได้เงินมา สองพัน ปุ๊บ ซื้อเลยเครื่องลอยเครื่องลอยนะครับ ซื้อเครื่องลอยนะครับ นี่แล้วก็น้ำมันเชื้อเพลิงแบบดีๆ ไม่เอานะครับ เราต้องเอาไอ้นี่ดีกว่า เป็นแบบใบพัดอะใบพัดเครื่องอะ ใบพัดเครื่องดีกว่าชึบนี่ซื้อมาแล้วเหลืออีกพันห้ารอใบพัดเครื่องมานะครับ เพราะว่าเครื่องเราจะได้ไปแรงกว่าเดิมนั่นเอง โอเค แต่ตอนนี้เราต้องรอก่อน ระหว่างรอเราก็มาสร้างรอดีกว่า ชิบยังไม่เจอเลยเนี่ยชิบในโต มีในโตด้วย เอาลองในโตหน่อยสิว่าจะเป็นยังไง นี่เดี๋ยวเราสร้างให้มันลอยขึ้นมา ในโตในโตครับ ในโตไว้นี่ แล้วก็ บล็อกลอยบล็อกลอย บล็อกลอยไว้นี่ นี่เป็นเรือสี่เหลี่ยมแบบคล้ายๆ Star Wars ดาวดวงดาวแบบว่ายานอวกาศนั่นเอง นี่แล้วก็มีน้ำมันเชื้อเพลิงอยู่รอบๆ ตอนนี้แหละเราน่าจะไปได้ไกลกว่าเดิมแน่นอนนะครับ ดูจากทรงแล้วนี่ลอยด้วยโอ้โห ของจริง ลอยจริงๆด้วย <laughs> สุดยอดไปเลยนี่ไปแล้วชุบพุ่งวู้ฮู้ นี่ต้องจะไปได้ไกลกว่าเดิมหรือเปล่านะ แต่ดูเหมือนมันจะช้าไปหน่อยนะเนี่ย เพราะว่าเรายังไม่มีเรามีเครื่องยนต์อยู่แค่อันเดียวนะครับ เครื่องยนต์อันเดียวของเรานี้มันทำให้เราช้านั่นเอง นี่ไปแล้วจ้าไปแล้วจ้าบุดบุดบุดสแตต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 แตวันนี้เราไม่ได้มาสร้างเครื่องยนต์ หรือสร้างเครื่องรถ หรือว่าสร้างเครื่องบิน แต่เรามาสร้างเรือนั่นเองลอยในน้ำนั่นเองตุ๊บป่องไปเลยดิสุดเจ๋งสุดยอดไป ซื้อแปดร้อยเมตรแล้วตอนนี้โอ้โหแต่น้ำมันก็เกือบหมดละน้ำมันเกือบหมดละจะไปได้ถึงหนึ่งพันเมตรหรือเปล่านะ อุ้ยไปแล้วไปแล้วไปแล้ว ชึบต่อไปเราควรจะซื้อน้ำมันเชื้อเพลิงดีกว่านะแล้วก็ซื้อเครื่องยนต์เรือด้วยเพื่อที่จะให้มันแรงกว่าเดิมนั่นเองพอแรงกว่าเดิมเราน่าจะไปได้ไกลกว่าเดิมแน่นอนตอนนี้เรามาถึงแบบว่าประมาณที่ที่เรามาตามเมื่อกี้นะครับนี่ตอนนี้ก็มาแบบตามเมื่อกี้เลยสุดเจ๋งนี่วู้ฮู้ถึงจุดหมายแล้วเรียบร้อยรับไป สองพันแปดร้อย บูทนั่นเองเครื่องยนต์หรือเปล่าอันนี้นี่ไงเครื่องยนต์แล้วนี่ได้เครื่องยนต์ราคาถูกด้วยสามร้อยห้าสิบบูท สามร้อยห้าสิบบูทเองแล้วก็ซื้อเครื่องลอยตัวบล็อกนี้ไม่จำเป็นนะครับบล็อกนี้อาจจะทำให้แบบว่าเครื่องเราหนักนั่นเองเครื่องยนต์เราหนักโอเคแต่เราควรจะซื้อบล็อกไปหน่อยดีกว่าเพื่อความใหญ่โตของเรือสำราญเรานี่เพื่อความใหญ่โตแล้วก็ซื้อน้ำมันด้วย น้ำมันอุ้ยเครื่องยนต์อีกแล้วเอาเครื่องยนต์เอาเครื่องยนต์ครับแล้วก็น้ำมันน้ำมันครับจังหวะนี้ ไนโตรเจ็ดพันโอ้โหแพงมากชึบซื้อบล็อกมาหน่อยซื้อว่าอันนี้แพงเกินอันนี้เครื่องยนต์เหรออันนี้เครื่องยนต์หรือเปล่าเครื่องยนต์ก็อุ้ยตังค์ไม่พอละ ตังค์ไม่พอละโอเคเราเหลือตังค์อยู่แปดร้อยแต่เราแต่งเติมเนี่ย ตอนนี้เรามีเครื่องยนต์ใช่ไหมเราลบเครื่องยนต์อันเก่าก่อนชึบแบบนี้ นี่เรือแมลงเรือไม่ใช่ไม่เรือแมลงหวี่นะเรือแมลงหวี่นะมันซ้ำกับเครื่องบินเราโอเคเราแต่งเติมแบบนี้ชึบชึบ ชึบ ดีบล็อกมาเพิ่มได้บล็อกมาเพิ่มครับ ส่วนนี้กลายเป็นเรือแบบว่าสี่เหลี่ยมแล้วกันแบบนี้เลยแล้วก็เพิ่มเครื่องยนต์ เพิ่มเครื่องยนต์ไว้แบบนี้ นี่สามแล้วเครื่องยนต์เราเป็นไงล่ะไนโตรด้วย เติมไนโตรไปหน่อยแบบนี้นี่แล้วก็ถังน้ำมัน ถังน้ำมันเชื้อเพลิงแบบนี้ชึบเรียบร้อยไปลุยกัน let's go ไปแล้วโอ้โหแรงขึ้นจริงๆด้วยอะดิ โอ้ยถูกต้องแล้วที่เราหาเครื่องยนต์มาได้นะครับนี่ไปแล้วชึบหรือว่าเราจะไปได้ถึงพันเมตรหรือเปล่านะตอนนี้น้ำมันก็จะครึ่งหลอดแล้วเตรียมตัวไปลุยกันชึบไปแล้ว อูดบุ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 ดเรือเราโหดเรือเราโหดโหแต่ว่าไปไม่ไกลเท่าไหร่เนี่ยเพราะว่ามันหนักอะไรน่าจะหนักบล็อกนะครับ โหหนักบล็อกแน่ๆนอนๆเลยนะเนี่ย เดี๋ยวเราสร้างเครื่องยนต์แบบว่า แนวตรงดีกว่า ตอนนี้เรามาได้ หนึ่งพัน เมตรนะครับ หนึ่งพันสองร้อย เมตรโอเคเดี๋ยวเราสร้างเครื่องยนต์แบบแนวตรงเลย นี่แนวตรงเลยเราลบออกก่อน ลบออกก่อนชึบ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  ลบออกก่อนจังหวะนี้ ชึบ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  แนวตรงก็ไม่ค่อย work ว่ะดูจากทรงละใช้จินตนาการนะครับทุกคน จินตนาการของเราอันน้อยนิดนั่นเองเรือแบบว่า สามเหลี่ยมเป็นรูปตัวทีนะครับเรือเราเป็นรูปตัวที นี่แบบนี้ดีกว่าแบบนี้นี่ สุดเจ๋งชึบ บล็อกอันนี้นี่แบบนี้ดีกว่า แล้วก็เติมทุ่นน้ำหนักไปรอบๆแบบนี้นี่นี่ นี่ สุดเจ๋งชึบแล้วก็รอบๆตรงนี้หน่อยนึง ตัวนี้หน่อยโอเคแบบนี้ น่าจะพอ work ละน่าจะพอ work ละตัวนี้ก็ใส่น้ำมันไป ใส่น้ำมันไปแบบนี้ นี่ตัวนี้เป็น แหล่งทรัพยากรน้ำมันนะครับตรงนี้นี่ แล้วเราก็ใส่น้ำมันไปอีกหนึ่งจุดตรงนี้นี่ เจ๋งเรานั่งตรงกลางตรงนี้เลย แล้วก็ติดท้ายลำเรือเพราะว่าใส่เครื่องยนต์ใส่เครื่องยนต์ไปหน่อยแบบนี้แล้วก็มีไนโตร ไนโตรครับ ชึบ ไนโตรอันนี้นี่ บล็อกอันนี้ บล็อกอันนี้เอาไว้เพิ่มน้ำหนักดีเป็นไงล่ะดูทุกคนเรือลำใหม่ของเราอย่างแจ๋วหูสวยงามที่สุดเท่าที่เคยสร้างมาแล้วก็ได้เวลาลุยแล้วไปแล้วจ้าอู้ ด หูแรงขึ้นจริงด้วยปิ้ว ฮู้ อู ลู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 ปิ้วฮู้ อูนไปแล้วจ้าไปแล้วจ้าโอ้โหดูจากทรงแล้วน่าจะได้หนึ่งพันเมตรนะเนี่ยโอ้โห โหแต่ก็สนุกดีนะครับนี่อย่างแจ๋วเลยมาดูกันว่าจะไปได้ไกลขนาดไหนนะครับมา ชืบอุ้ยแต่น้ำมันเชื้อเพลิงเราผ่านน้ำมันเชื้อเพลิงมากเลยอ่ะดูดิโอ้โหไม่ค่อยไกลเท่าไหร่อะเนี่ย ใช่แล้วล่ะเรามีเงินเยอะแต่เราไม่ยอมสร้างน่ะใช่แล้วนี่สุดยอดเลยมันก็สนุกดีนะครับนี่แบบนี้เลยอย่างสนุกเลยอะดิ บึ้มเลยได้เงินมา สองพันสี่ร้อย บาท หูอย่างเยอะโอเคนะครับทุกคนใครที่ดูถึงตรงนี้แล้วชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดติดตามสำหรับวันนี้อย่าลืมเข้าวัดทำบุญและเป็นเด็กดีนะครับแล้วเจอกันครับบ๊ายบายฟิวฟิวฟิว